มาดูข้อ เก้า ก่อน ข้อ เก้า อ่าให้ดู passage สำหรับ passage ข้อ เก้า เนี่ย อันนี้จะมาแนว chemistry แบบเกี่ยวกับพวก bonding อ่าสำหรับอันนี้เขาบอกว่า bonding เนี่ย มันจะมีการ มันมี สอง แบบแหละที่เราเรียนกันไปใช่ปะคือเป็น ionic bonds แล้วก็ covalent bonds ถ้าเป็น ionic bonds เนี่ย มันจะเป็นการ transfer electrons ถ้าเป็น covalent bond คือเป็นการ share electrons ระหว่าง element แล้วก็ passage เนี่ยเขาก็จะพูดเกี่ยวกับเนี้ยแหละ คือ สอง อันว่าแบบอ่า ionic bonds เกิดจากการ transfer อ่า electrons จาก element ตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือ definition แล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะได้เป็น ions ก็คือกลายเป็น charge ในขณะที่ covalent bond จะเป็นการแชร์กันของ electrons โอเค ก็แชร์กันปุ๊บก็จะได้เป็น molecule เกิดขึ้นมา แล้วก็ paragraph สุดท้ายจะยังพูดถึง covalent bonds ว่า covalent bonds เนี่ยจะเป็นการแชร์ electrons ระหว่าง element เดียวกัน หรือว่าต่าง elements ก็ได้ ยังไงก็ได้ แต่ว่ามันเป็นการแชร์ electrons ด้วยกัน มาทีนี้มาดูคำถามข้อแรกสำหรับข้อ เก้าเนี่ยถามว่าอันไหนที่มันเกี่ยวกับ ionic bonding ดูคำว่า ionic bonding ก็คือ ions เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย ions คืออะไร คือเป็นการยกตัวหนึ่งยกอิเล็กตรอนให้อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งรับอิเล็กตรอนเข้ามา โอเค เพราะฉะนั้นโฟกัสที่ตรงไหนอ่ะ อันนี้จะต้องโฟกัสที่ข้างบน ประมาณบรรทัดที่ สอง ตรงนี้ Ionic bonds occur when electrons are transferred from one atom of one element to another atom of another element เอาตัวนี้นี่แหละมาเป็นตัวตอบ เราจะเห็นเลยว่าข้อที่มันใกล้เคียงกันที่สุดก็คืออะไร คือข้อ C เพราะว่ามันมีคำว่า donate คือยกให้ก็คือ transfer อันนี้โฟกัสที่คำว่า donate แปลว่าแคลเซียมจะเป็น donor แล้วก็ เพราะว่าแคลเซียมยกอิเล็กตรอนให้ ในขณะที่ฟลูออรีนเนี่ยเป็น recipient คือมันรับอิเล็กตรอนมา